วันนี้มีนักบอลคนดังประเทศสเปนมาหาปลากัดทุกคนลามินยามาเนี่ยได้ปลากัดเยอะๆเนี่ยเอาไปทำอะไร
เอาไปแจก เอฟ ซี
ไอ้ยาเอาไปแจก เอฟ ซี เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้อยู่นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง YouTube ครูบ่าว t&d ฟาร์มนะครับนะวิธีการตักปลากัด ตั้ง ตั้งตะกร้าไว้แบบนี้แล้วใช้เท้า เขี่ยไปอืม โอ้โห อืม สองตัวนี้นะครับตัวไหนสวยกว่าอันนี้ของครูบ่าวอันนี้ของลามินยามานสวัสดีทุกคนสวัสดีผู้ชอบในการหาปลากัดนะครับวันนี้มีนักบอลคนดังประเทศสเปนมาหาปลากัดทุกคน เชื่อไหมไปดูกัน ลามินยามานฮะใช่เลยนี่ลามินยามานคนนี้ มาหาปลากัดแล้ว ย่า มีตัวหรือเปล่าไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเรามาตามติดชีวิตยามินลามานหาปลากัดดีกว่า จะได้หรือเปล่า วันนี้เราอยู่กันที่จะนะอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลามาหาปลากัดจะนะกันบ้าง ว่ามันจะแจ่มหรือเปล่าหมายนี้ทุ่งนาประมาณแปดร้อยห้าสิบสองเอเคอร์เราจะบุกหาปลากัดสัก ห้าตัวพอวันนี้โอเค ไปเดี๋ยวมา หาปลากัดช่วยลามินยามานหาปลากัดนะครับ เผื่อว่าลามินยามานจะเอาปลากัดไปให้เพื่อนๆที่บาร์เซโลนานะ เอาไปให้ทีมชาติ สเปนเลี้ยงกลางๆระหว่าง เล่นบอลเสร็จ เดี๋ยวมาดูกันว่าลามินยามานจะหาปลากัดได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องลงไปช่วยลามินยามานหาปลากัดนะครับเดี๋ยวถอดเกลือก่อน อืมลอกลอกก่อนลอกลอก ตอนนี้ลามินยามานลงไปไกลแล้ว อ๋อลามินยามานได้แล้วหนึ่งแต้ม ว้าวสวยสวยสวย อืม เดี๋ยวไปหาที่ใส่มาก่อน แล้วตอนนี้ฝนก็ลงดอกอีกครั้งหนึ่ง ยังไม่ได้ตักสักทีหนึ่งที ลงล็อกซะแล้ว ดำปืดแล้ว โอ้ลามินยามานสุดยอดเลยลามินยามานได้สองแต้มแล้ว อืม อ๋อเราก็ได้แล้วเมียเพ ว้านี่โพโพตัวนี้โพ อืมมาแล้ว หนึ่งแต้ม อืมขวดดูสิครับขวดขนาดไหนคิดดู ลงไปเลย นี่กี่แต้มเลยไม่รู้ โอ้ลามินยามานสุดจัดเลยลามินยามาน ได้แล้ว
เฮ้ยมีเสื้อไซส์ด้วยไหม
อืม ใจเปียกเลย
มาสิ
เอาใส่ไปเลย โอ้ช่วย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 เห็นหนึ่งเดี๋ยวช่วย ไปเห็นโอ้เคี้ยวเลยหนึ่งเดียว
เออ
อืม ไปไหนวะ มาเห็นเคี้ยวเลยเดียว อ๋อไปไหนเลยวะ เฮ้ย เป็นเคี้ยวเลย จ้าศูนย์ศูนย์ โอ้เมื่อกี้เห็นเขียวเลย เป็นไร มันต้องมีตัว ในนี้ในนี้ในนี้ เราตั้งหลักไว้อย่างนี้ แล้วก็เหยียบให้ไล่มัน มาแล้ว
เกียว
อืม นี่ครับตัวนี้น่าจะตัวเมื่อกี้ที่ผมหา อย่าหลุดซะเหล่านะ อืม
ป้าป้าก้วนนะ
อืม
เอาไหมตัวบันนี้
อืม
อุ้ย
อืม เป็นสวยอืม อืม สองตัวนี้นะครับ ใส่ไป
เดินไปตรงเรือ
โอเค โอ้ตอนนี้เรากำลังสูสีกันแล้วนะครับได้เริ่มได้สูสีกันแล้ว มันจะอยู่ในกอหญ้า ที่เรายังไม่หาที แล้วก็เหยียบเหยียบตรงนี้นะตั้งดักเอาไว้ บางที มันก็จะเห็นเขียวเลยไม่ได้ นี่เหมือนกอหญ้าแบบนี้นะกอหญ้าแบบนี้ ก็ตั้งดักไปข้างหน้าเราก็เหยียบ ถ้ามีตัวมันวิ่งเข้าไปเลย ยกเบาๆยกเบาๆไม่มี ตั้งดักไว้ด้านหน้า แล้วก็เหยียบแบบนี้ ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ เข้าไปแล้วตัวหนึ่ง
ได้แล้ว
โอ้ โอ้ปลาดุก
ได้แล้ว
หืม โอ้ได้แล้วลาว สุดยอดสุดยอดที่นี่หมายนี้หมายลับ นี่บริเวณก่อหญ้าแบบนี้เราก็ตั้งด้านหน้า คอยดูว่ามันจะเข้าไปหรือเปล่า ถ้ามีตัวมันจะเข้าไป มีตัวนะไม่รู้ตัวอะไรมึง
ได้อะ
หืม อ๋อเด็ดจริงๆลามินยามาน ลามินยามานได้พักเดียว อ่ะเดี๋ยวเรามาถามลามินยามานเนี่ยได้ปลากัดเยอะๆเนี่ยเอาไปทำอะไร
เอาไปแจก เอฟ ซี
ไอ้ยาเอาไปแจก เอฟ ซี เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้อยู่นะ เออคอมเมนต์กันมาได้นะเดี๋ยวมีกิจกรรม มาร่วมลุ้นปลากัดกันได้ อืมลามินยามานมาจากสเปนมาหาปลากัด คิดดูขนาดไหน โอ้ อืมเด็ดโอ้ จ้าตัวเยอะเลย อืมเคี้ยวปืดเลย
ตะการนี่มันเริ่มแตกไง เห็นไหม
ไม่ใช่ดิ เคี้ยวพืชตัว อืมศูนย์ อืม โอ้หางใบโพหรือเปล่าตัวนี้ มาดูลามินยามานกันต่อนะครับวันนี้
ละเอียดเนี่ย
ปกติทำประตูวันนี้มาทำประตูหาปลากัด ไม่รู้ได้กี่แต้มนะ เดี๋ยวก็ไปนับกันอีกทีนึง ฝนก็ลงดอกมั่งหยุดมั่ง หลายคน อยากมาหาปลากัดกับครูบ่าว มันปลาโชดนี่หว่า โอ้ย
เขียว
เด็ดจริงๆตัวนี้ เก็บแต้ม อืม อย่าบอกว่าหลุดแล้ว อืม ไปโอเค และตอนนี้เราแบ่งกันหาพื้นที่ประมาณสองร้อยเอเคอร์แล้ว ก็หอบนิดๆหน่อยๆนะไม่หอบ มากเท่าไหร่ มาสอนกันต่อ เป้าเราวันนี้ประมาณ ห้าสิบตัว เป็นอย่างต่ำ เข้าไปเข้าไป มีไหมมีไหม มีมีตัวมีตัว มึงจะเด้งเด้งกันไหมมึงไม่ใช่หมูเด้งดิ ปลากัดเด้งนะ นี่ไปเดี๋ยวห้าตาหนูนะ
มาเลย
นะวิธีการตักปลากัด ตั้ง ตั้งตะกร้าไว้แบบนี้แล้วใช้เท้า เขี่ยไป ไล่ไล่ไป แล้วก็ยกดูนี่มันความตื่นเต้นอยู่ตรงนี้แหละเวลาการหาปลากัด ไป ลุ้นกันมันจะเข้าไหม อ้อมซิ่งเดี๋ยวมาตบหัวเดี๋ยว
โอเค
มีเคลื่อนไหวตรงนี้มีเคลื่อนไหว แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ไม่มี ตอนนี้ลามินยามานนำห่างไปแล้ว อืม เขียวแป๊กแป๊ก โอ้ย มาทุกคลิปเลย
อะไร
ปลาดุก และตอนนี้เราหามาประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วเราก็ได้ปลากัดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ทุ่งหญ้าที่หญ้าเขียวจะเฉ ทวิ ทุ่งหญ้าที่เขียวชะอุ่มตอนนี้โดนเราเหยียบไปประมาณสี่ร้อยตารางวาแล้ว
โอ้ ได้เลย
อืม อืม เคี่ยวแป๊กเคี่ยวแป๊กแป๊ก ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว ไม่มา ต้องมาแล้วว้ายโอ้ยสวยจัดๆนะนี่ จะโดดซะแล้ว โอ้ย โอ้ย
พารักพานี่มัน
โอ้ย ตัวนี้สวยมาก เก็บครับเก็บ ลงไป นี่มันจะอยู่ตามหลุมหลุม หลุมหลุมแบบนี้ที่รอยเดินเหยียบ ตอนนี้ผมเริ่ม จะมี มียานพิเศษ รู้ว่าปลากัดอยู่ตรงไหนนะ จากการที่หาปลากัดมาสองวัน ผมสะสมประสบการณ์มาสิบปีในการหาปลากัด รู้ว่าปลากัดมันอยู่ตรงไหนนะครับคือการหาปลากัดไม่ใช่เรื่องง่ายและก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับมันต้องใช้เทคนิคพิเศษนะดูคลิปครูบ่าวแล้วนะครับเอาไปทำตามได้แต่ว่าน้องๆอย่าเข้าไปที่รกร้างนะกลัวอันตรายไอตัวยาวๆไม่ใช่อะไรแต่ว่าถ้าพื้นที่ในนาแบบนี้นะน่าจะไม่มีมากสุดก็ลูกกบลูกเขียดนะที่ทำให้เราตกใจได้หรือไม่ก็ปลาไหลนะ โน่มาดูลามินยามานหากันต่อฝนโปรยเล็กๆน้อยๆตอนนี้หลังของครูบ่าวก็เปียกไปแล้วแต่ปลากัดที่เราได้คิดว่าน่าจะประมาณสัก เกือบสามสิบอัพแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวไปใส่ขวดโหลนะ ตามที่น้องได้บอกนะครับใครที่เข้ามาชมคลิปครูบ่าว ที่ t&d ฟาร์มในช่อง YouTube นะครับก็จะมีกิจกรรมแจกปลากัดในช่วงปิดเทอมและตอนนี้น้องๆหนูๆทั้งหลายก็ปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ทำไมมาเพาะเลี้ยงปลากัดกันดีกว่านะครับ แต่ถ้าหากน้องๆหนูๆคนไหนอยากได้ปลากัดครูบ่าวนะครับคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวครูบ่าวจะแจกฟรีให้เลยแต่มีกติกานะ อ่ากติกายังไงเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปครูบ่าวมีกติกาแน่นอนและก็น้องรอรับปลากัดเอาไปเลี้ยงได้เลยนะครับเอาไปคนละหนึ่งคู่กันเลยสวยสวยไหมครับร้อยไหมร้อยแรงแกงปลากัด เอาปลากัดไปแกงได้ด้วยกำลังหาปลากัดเป็นวิถีชาวบ้านนะครับ เอาปลากัดเนี่ยไปเลี้ยงนะเอาปลากัดไปผสมพันธุ์นะ แต่สำหรับครูบ่าวนะไม่ได้ว่าใครครูบ่าวไม่ได้เอาไปกัดนะแต่ใครจะเอาไปกัดเป็นวิถี ประเพณีท้องถิ่นก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ครูบ่าวไม่สนับสนุนการพนันแต่อย่างใดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาหาต่อกันอีกแป๊บหนึ่งนะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ในช่องครูบ่าว t&d ฟาร์มนะครับ ถ้าอ่ะก็โอเคนะครับเดี๋ยว จะแข่งกันหา ให้ลามินยามานหาหนึ่งตัวและก็ครูบ่าวหาหนึ่งตัวและก็มาดูกันซิว่าของใครจะสวยกว่ากัน คนละตัวตัวสุดท้ายของวันนี้โอเคลุย ครูบ่าวก็จะเริ่มหาแล้วนะครับ ไม่เอานะครับตัวนี้ไม่เอา มามาตัวใหญ่ๆมาแล้ว โอ้ยตัวนี้แหละอ้อหลุด ตัวนี้แหละตัวนี้แหละที่ที่จะเอาไปแข่งกับน้องตัวนี้ เขียวแป๊กๆเลย จับไว้ก่อน
ได้นะ
นี่ นี่ได้แล้วเราไม่เสี่ยงนะครับเพราะครูบ่าวหลุดเป็นสิบแล้ววันนี้ เดี๋ยวเราหาที่นั้น
ว้าว ไปเร็ว
อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าของ ลามินยามานกับของครูบ่าวของใครจะสวยกว่ากันขอเพื่อนๆเป็นกรรมการตัดสินให้หน่อย ตอนนี้มวยคู่เอกระหว่าง ปลากัดสองตัวเอาใส่รวมกัน
ไหน
นี่ เฮ้ยตัดสินกันหน่อยนะครับสองตัวนี้ นี่ของ อ่ามัวเดียว
กล้องตริก
สองตัวนี้นะครับตัวไหนสวยกว่ากัน มัวโดดมัวไปแล้วเด้งปลากัดเด้งนะครับตอนนี้ปลากัดเด้ง ตัวไหน
อันนี้กล้องตริก
นี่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 ของกูบ่าวตัวนี้ นี่ มึงจะเด้งทำไมจะเด้งเด้งอย่างเดียวเด้งเด้ง สองตัวนี้นะครับตัวไหนสวยกว่าอันนี้ของกูบ่าวอันนี้ของลามินยามาน คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับใครคอมเมนต์ถูกใจ ครูบ่าวเอาไปเลยสองตัวนี้เป็นรางวัลนะครับ อืมก่อนกลับนะครับ มาช่วยเล่นๆได้ อืม อ๋ออ๋อตายเสีย ลงไป ตอนนี้นะครับเราก็มาล้างเนื้อล้างตัวนะครับ แล้วก็ไปสรุปยอดกันไป ถือไปเลย อืม เดี๋ยวดีอย่าไปเตะตอนขี้เซยนะขี้เซยมันติด เห็นเดินแอบกลางนี่ ภารกิจ ลามินยามานมาหาปลากัดวันนี้สำเร็จนะครับ ผ่านฉลุยไปด้วยดี แต่ไม่รู้จะได้สักกี่ตัว แต่วันนี้น่าจะมีสามสิบอัพมาแหละ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันว่าได้กี่ตัว เนี่ยป๋องกับป๋องแปงมาก ยุบยิบยุบยิบ น้องเด้งไปเด้งมา นี่นะครับนับดูกี่แต้มไก่ตายถูก รับไปเลยปลากัด หนึ่งคู่ สวยเอาใส่ในนี้เลย เอานับดูนะครับได้มีกี่ตัวใครนับถูกรับไปเลย เอาใส่ใส่ใส่ ตัวเขียวๆดำปื้ดทั้งนั้นนะครับ นี่คัดตัวเฉพาะตัวใหญ่ๆตัวเล็กๆเราไม่เอา ตัวเขียวๆทั้งนั้น